เปิดเลยมามามา โดนปะวะโดนปะวะโดนไม่โดนไม่รู้อะโอ้เอาเลยครับผมขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมนาย Rivth ยี่สิบแปด นะครับผมโอเคฮะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า MasterZ นะครับผมอ่าเนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่า เติ <coughs> มเงินคูณสามผม แล้ววันนี้รีบเติมกันเร็วนะครับอะไรวะ เติมมาคูณสามแล้ววันนี้นะครับรีบเติมกันเร็วนะฮะแล้วก็อ่าเติมเงินด้วยบัตร TrueMoney ห้าร้อยบาทอะไรรับไปเลยปืนเลยวะ อาร์ เอ สาม ซิเบอร์อะอะไรสักอย่างวะเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปืนอ่า อะไรวะเติมเงินด้วยบัตร TrueMoney หนึ่งพันรับไปเลยครับผมใช้แท็กรัสเซียโอ้โหสุดยอดนะครับผมเวลาสั่งซื้อของในเว็บต้องออนไลน์ตัวในเกมด้วยครับผมรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับจะมีระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับผมอ่าเนี่ยสุดยอด Facebook กลุ่มอ่ะคลิกขวาผมคลิกขวาเลยฮะนี่เรียบร้อยครับแล้วเราก็สามารถกดนี่ครับ Control Copy to Clipboard ได้นะครับผมอ่า เว็บเติมเงินคลิกขวาผมนี่นะฮะ พูลิวทีเอชยี่สิบแปด สามารถเติมเงินได้ที่นี่ครับ นี่คือเว็บของเซิร์ฟเวอร์เขานะครับผมอ่าสามารถเข้าไปเติมเงินกันได้นะครับผมโอเคแล้วก็จะมีโต๊ะยาวๆหน้าโง่หนึ่งครับแล้วก็มีมีผักให้กิน <laughs> ไม่ใช่ผักธรรมดานะผักแรง <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยนี่ครับจุดทำ quest นะผมและการพนันช่างซ่อมของครับโอเคครับผม ซ่องของซ่องของละชิ้นละสิบบาทถือ item คลิกขวาผมซึ่งผมไม่มีของที่จะพังดิเอ้ยมีดิมีดิคลิกขวาแล้วเรียบร้อยครับผมซ่อมแล้วเป็นไงง่ายไหมล่ะง่ายสุดๆครับผมนะฮะผมอันนี้คือ quest ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ quest นะครับผมนี่นะครับสามารถนำมาแลกกันได้ครับผมเนี่ย โอ้โหมีมีดโอ้โหมีดหมอใน พี บี ด้วยเหรอ่ะ ว้าวสุดยอดเนี่ยผมน่าน่าโดนมากน่าโดนมากนะครับแลกเปลี่ยน Emerald Bank ครับผมเป็น Day Case นะครับหนึ่งกล่องยี่สิบสี่ใบอ๋อคือต้องนำ Emerald Bank เนี่ยมาแลกอ่าเป็นกล่อง Day Case เท่ากับยี่สิบสี่อันเนี่ยไอ Emerald เนี่ยยี่สิบสี่อันนะครับเท่ากับหนึ่งกล่องนะฮะ Master แล้วอ๋อนี่ไงเอามาแลกตรงนี้โอ้โหคลิกขวาตรงนี้ก็จบแล้วนะครับกล่อง Day Case ได้จากอ่ารับของประจำวันฮะนี่ครับเล่นการพนันอ๋อ Emerald นี่ได้จากการเล่นพนันนะครับ <coughs> นะครับผม อะไรวะแลกเป็น Emerald Bank เป็นเงิน cash นะผมสี่สิบเก้าใน เจ็ดหมื่น เอ้ย สี่สิบเก้าใบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งเรามีเงินกี่บาทครับเราเช็คก่อนฮะ ทั้งหมดเอ้ยพอดีเลยว่ะแลกเปลี่ยนได้ไหมเอาไม่ได้เราต้องมี Emerald อ๋อเราต้องนำ Emerald มาแลกนะครับผมนี่นะครับซึ่ง Emerald อะไรเนี่ยผมก็ไม่มีเลยครับผม เราไม่ได้เล่นพนันไงนะครับเราเป็นคนดีครับผม อันนี้ซ่อมของเรียบร้อยเลยฮะโอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเราหาพนันก่อน <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นคนดีอยู่เลยไอ้บ้าเอ้ยนะครับอ่าร้านค้าโดนัทนะครับโดนัลโดนัลร้านค้าโดนัลอะ นี่มันอ่าร้านขายของ cash หรือว่าร้านขายแมคโดนัลล์เนี่ยครับโอเคครับผมของเติมและอ่าขายปืนครับ อืมเมื่อเข้าเว็บเติมเงินไปแล้วกดเลือกโหมดกล่องเคสนะผมนะครับ <coughs> กล่อง Cleaver Case นะครับ Cleaver Case นะครับของที่มีโอกาสได้มีดังนี้ครับผมมีอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Writing ครับนี่มีสายฟ้าตรงนี้ครับเป็นไง นะครับแล้วก็นี่ครับอะไรว่า Barrett เอ็ม เก้าห้า หรือ Barrett เอ็ม เก้าห้า นะผมมีทั้งหมดสิบนัดฮะแล้วก็เรียกอะไรครับ เอฟ เอ็น ยู ซี ครับแล้วก็ เอส ที จี อาร์ นะครับแล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับ สเปซ สิบสอง ครับแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็อะไรวะแลกชุด เอฟ บี ไอ Level ห้า ทั้งเซ็ตโอ้โหคุ้มมากๆ Level ห้า นี่โหดปะวะ ไม่รู้บอกว่าคุ้มไว้ก่อน <laughs> นะครับ <coughs> อะไรวะ shop item ซื้อกระสุนคลิกขวาอ๋อนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้ตรงนี้เลยครับผมเนี่ย สำหรับคนที่แบบว่าซื้อปืนมาแล้วก็ไม่มีกระสุนปืนก็สามารถซื้อได้นะครับนี่นะครับราคาก็ ไม่ได้แพงมากมั้งนะครับ มีคำว่ามั้งนะ เอฟ เอ็น Scar ผมอ๋อราคา เจ็ดพัน อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอืมใช้ได้ใช้ได้ฮะก็ตอนนี้ในเซิร์ฟเป็นคนน้อยผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่หรือเปล่านะครับแต่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับผมโอเคครับอ่าเมื่อเข้าเว็บเติมเงินไปแล้วกดตรงหมวดกล่องเคสครับผมนี่จะมีโอกาสได้ดังนี้ครับผมก็คือกล่อง MasterZ ผมเคสนะครับของที่มีโอกาสสุ่มได้มีดังนี้ครับผมนะครับ มีปืนเคทง เค ทีเลส เค ทีโกปืน blah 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 อันนี้กล่องอะไรวะ MasterZ เคสอ๋อมีโอกาสได้นี้อีกอีกรอบหนึ่งใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว Barrett เอ เอส ห้าห้าศูนย์เอ้ย เอ เอส ห้าสิบ นี่มี rainbow ด้วยล่ะอันนี้มันเลนวาวอะไรบ้าง <laughs> เลนวาวชื่อเซิร์ฟเวอร์นี้ปืนนี่แปลกดีเนี่ย <laughs> เลนวาวด้วยเนี่ยนั่งได้ปะวะ แบบว่าโอ้โหว่าจะเอาไว้นั่งเล่นอะไรสักสักนิดหน่อยนะครับโอเคครับผม มีอ่าเป็น ไอที่ Ender Ender อะไรสักอย่างครับก็คลังแสงครับผมป้ายหาซื้อที่เว็บเติมเงินนะผมนะครับนี่ก็คืออ่าไอที่เก็บที่กล่องเก็บของแน่นอนฮะอ๋อใช่ด้วยนะครับ ก็ต้องใช่ดิเออนะครับเล่นรีวิวเอ้ยรีวิวเซิร์ฟ MineZ มากี่เซิร์ฟแล้วไม่ใช่เอ้ยถ้าเกิดเราไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมโอเคครับ อันนี้คือรับไอเทมฟรีฮะ รับมาแล้ว day case เรามาลองเปิด day case กันดูครับว่าจะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับเปิดเลย อ๋อ Emerald Bank นี่ไง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออยากได้สักสี่สิบกว่าอันได้ไหม สี่สิบหกอะสี่ห้าก็ได้นะโอ้โหคุ้มคุ้มจัดเลยนะครับผมสุดยอดเอาเลยฮะรับของต่อไปเลยดีกว่าฮะ อันนี้ครับรับไอเทมฟรีอุ้ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว มีผ้า bandage ด้วยครับแล้วก็มีเซี่ยงไฮ้ด้วยเหรอกินเลย <laughs> เซิร์ฟเวอร์นี้แม่งเกลียนมากครับผมมีเซี่ยงไฮ้ด้วยเดี๋ยวอันนี้จะบอกนะว่าเย็นๆ อ๋อป๊อกกี้ ป๊อกกี้ท็อกกี้ไม่ใช่ อันนี้คือป๊อกกี้ผมสำหรับคนที่เคยกินรสช็อกโกแลตก็จะอร่อยมากครับผมแล้วก็อันนี้อะไร เอ็ม อาร์ อี ครับแล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยล่ะ เซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น food สีครับผม อาหารนี้โอ้โหน่าน่าสนใจมากครับ ใส่ชุดเกราะนะผมอ๋ออย่างงี้นี่เองนะครับผม knife เรามีแล้วครับอันนี้อะไรวะอ๋อไม่ใช่เป็นช่องธรรมดาโง่ๆเอา grenade ออกมาด้านล่างครับนี่เรียบร้อยครับตอนนี้ผมเป็นยศอ่า cylinder นะครับ cylinder รับไอเทมฟรีประจำวันนะผมนี่ ชิคเก้นทีเอสของฟรีวิที่ไหนเอาไอ้บ้าเอ้ยนะครับ รับไอเทมฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงอ๋ออะไรอะ ได้ regeneration สามสิบสามวิมาครับแล้วก็กระสุนปืน STANAG อ๋อนี่รู้สึกว่าน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ โอเคครับผมเดี๋ยว เราดูใน Ender Chest แล้วก่อนว่าของใน Ender Chest เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเผื่อแบบว่าแอดมินน่าจะให้ของไว้แล้วเนาะ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือของที่แอดมินให้แหละครับ ไม่น่าจะใช่แหละไอ้บ้าเอ้ยนะครับ Combat แปดเจ็ดศูนย์นะครับ มีกระสุนด้วยโดมาเลยครับเผื่อไว้ใช้ครับ อาหารเซี่ยงหงเซี่ยงไฮ้เอามาให้หมดฮะนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีคนเอาตัวผมมาเล่นนะครับ ก็เฮ้ยอันนี้โอ้โหมันทำ quest ด้วยเว้ยมันทำ quest ด้วยเว้ย โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยฮะ กล่องมีมีใครแบบว่าแจกของฟรีไหมแบบใจดีแจกของอะไรประมาณนี้ครับผม ไม่มีเลยล่ะเฮ้ยมันจะเรื่องนะครับ โอเคฮะ อ่าเราเอาอันนี้ไปดีกว่าครับเราเอาเอ่อ Emerald Bank ไปแลกกันดีกว่าครับผมจะได้ไปแลกเป็นของอย่างอื่นได้บ้างบ้างบ้างมีอะไรบ้างครับแลกเป็นของ rare ๆหน่อย อ่ะ bandage แน่นอนครับ bandage อีกแล้วเหรอ antibiotic ครับ ทำไมมันเป็นเหมือนหม้อเต้าหู้เลย painkiller นี่แม่ง โอ้โหสุดยอดฮะอันนี้คืออะไรวะ อ่าใบอัปเกรดอะ เอฟ บี ไอ แต่ผมไม่มีอะดิ ทำไงดีอะ อ่าแลกหินตีบวกซึ่งผมไม่มีครับมีเลยไหมเฮ้ยอ๋อเราสามารถนำมาขายได้นี่นะครับแล้วก็แลกเป็นกล่องเดไอเดไอนี่ได้แต่ผมไม่เอาอะสี่เก้าใบ แลกไปครับ สี่แปดใบโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยขาดอีกอันเดียวเองอะ โถไม่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไอ้นี่ก็ได้ฮะแลกมาเลยอ๋อแลกตรงนี้ก็ได้ครับผมหรือว่าจะแลกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับเปิดเลยครับกล่องแรกครับผม มาดูกันว่าจะได้กี่อันนะฮะ มาลองดูฮะ ขอให้ได้คุ้มๆเลยครับผมอย่าเอาหกอันมานะอย่าเอาเก้าด้วยไอ้บ้าเอ้ยได้มาหกอันจริงด้วย ซึ้งเลยครับ ซึ้งในพระธรรมจริงๆครับแม่ง ไม่ได้เรื่องเลยครับผมเฮ้ยห้าสิบอันโอ้โหคุ้มคุ้มได้แล้วเอามาขายแต่แล้วมีสามอันนะตอนนี้ ตอนนี้นี่ผมมีเงินประมาณเอ่อสองหมื่นแล้วมั้งสองหมื่นแล้วโอ้ยสามหมื่นเลยเหรอ สุดยอดเราจัดนะครับผมโอเคฮะเผื่อเราไว้แบบว่าเอาไว้ซื้อปืนอะไรประมาณนี้ผมก็สามารถซื้อได้ฮะ ปุ้ง คลิกซ้ายยิงนะครับผมอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้คลิกขวายิงแน่นอนนะครับโอเคครับผมอันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผมก็จริงๆเนี่ยแอดมินเขาบอกว่าเข้าได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่าแนะนำให้เข้า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับถึงจะโอเคนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง อ่ะ เซต Iron Man Go ครับผมเลเวลสองครับมีตีนด้วยล่ะนี่คือตีน Iron Man นะครับเมื่อเติมเงินแล้วครบแจ้งให้มินได้ทันทีอ๋อ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยครับเติมเงินครบ หนึ่งพัน เดี๋ยวเดี๋ยว กัญชาเหรอ เฮ้ยมันอัญชากัญชาอัดแห้งใครเขาเอามาวางตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ยนะครับผมสำหรับคนที่เติมเงินนะครับครบ หนึ่งพัน บาทได้ผมก็สามารถแจ้งแอดมินได้ครับผมแล้วก็จะได้รับชุดไอ้ต้นไอ้สตีน ชุดสตีนนี้ผมพูดจริงนะสตีน เป็นเกิบแล้วกันไอ้เกิบนั้นมันรองเท้าไอ้บ้าเอ้ยนะครับผม เอ็มไม่เล่านี่คือเราเอาไปเก็บก่อนดีกว่าครับเราเป็นคนขี้ห่วงครับผมเป็นคนขี้งกอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะดบยาก่อนเย้ regeneration สามสิบวิไอ้สามสิบสามวิครับ อ่าใครครับคุณคือใครกัญชามาแลกเป็นเนื้อนะครับเนื้อก็คือกัญชาอับอัดอะไรวะอับอบแห้งนะครับผมนะครับผมโอเค อันนี้พร้อมดูดเลย <laughs> โอ้โหยำสดๆร้อนๆ อะไรอะไรห้าห้าเหรียญอะไรครับห้าเหรียญอะไรครับ อ๋อเป็นเป็น quest เหรอ อันนี้คือห้าเหรียญนะครับ โอเคครับผมซึ่งมันเริ่มเล่นตรงไหนวะเนี่ยป้ายหาซื้อคลังแสง มันต้องมีสินะนี่ทางไหนวะเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะกินป๊อกกี้แล้วนะครับป๊อกกี้ทอกกี้เอาไม่ใช่นั่นวอกกี้ทอกกี้ไอ้บ้าเอ้ยนะครับผม โอเคฮะ เริ่มเล่นคิดว่าตรงนี้ ออกจากพรมแดนไปแล้วสามารถฆ่ากันได้ผมมันมีสุ่ม warp ไหมฮะต้องต้องมีดิครับ พี วี พี Arena ผมพื้นที่สู้กันโดยเฉพาะอ่าคลิกขวาครับ เว็บเติมเงินคลิกขวาผมนะครับแล้วก็ random warp ครับยศพรีเมียมตายของไม่ตก ทุกช่องนะครับผมอ่า เดี๋ยว no drop เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปครับผมเรารอไปหาของดูก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวครับ เอาละ warp มา map นี้เรียบร้อยครับหรือ map นี้ map นี้มันจะคุ้นก็ไม่คุ้นนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องดูนิดหน่อยก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยอาจจะสั้นสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอ่ามันก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับหาของมาเรื่อยๆดีกว่าเนาะเพราะว่า อืมมันจะได้ไม่นานเกินไปเพราะว่าช่วงนี้นี่คิวเยอะด้วยนะครับแต่ว่ากล่องเดี๋ยวนะ พอตรูเปลี่ยนเรื่องทีนี้กล่องไม่ drop เลยล่ะเฮ้ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบเชิงประมาณว่าหลุมฝังศพอะไรประมาณนี้ผมซึ่ง เดินฝังแหละ แหละไม่ใช่ โอเคไอ้บ้าเอ้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปตามทางเพื่อหากล่องก่อนนะครับว่ากล่องเนี่ยมันจะ drop ยากหรือว่าง่ายอะไรขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนภูเขาดีกว่าครับ <coughs> ภูเขานู่นสุดลูกหูลูกตานะครับเดี๋ยวลองวิ่งขึ้นไปดูเดี๋ยวขอกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่า ตอนแรกว่าจะกินป๊อกกี้นะเอาเอาสักหน่อยก็ได้เอาสักหน่อย เยี่ยมกู้ smooth dog อย่า ขึ้นมาครับวิ่งขึ้นมาเลยนะครับผมมา let's go man ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเอาติดเลยวะเนี่ย ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเราให้เขารู้ว่าเขาไม่มีวันบักเข้ามาได้ตูมันร้องเพลงอะไรอยู่วะไม่ต้องถามไง ตรูไม่รู้จะร้องเพลงอะไรกันโอเคครับผมนะเมื่อ part ที่แล้วหรือว่า part ไหนไม่รู้แหละถามมาอีกแล้วว่าอ่าอะไรวะครบแสน sub เนี่ยจะให้ผมทำอะไรนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับแต่ว่าอีกยาวไกลแน่นอนนะผมมันอีกนานนานเลยครับผมกว่าจะถึงหนึ่งแสน subscriber นะครับก็ถ้าเกิดถึงแล้วท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากจะดูอะไรก็ก็คอมเมนต์กันบอกได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับผมก็จะขอกราบตีนงามๆอีกสักอ่าห้าสิบทีนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวรถไฟเลยครับรถไฟจะไปโคราชตดดังปาดไปราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัทบริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอเสนอนิยายเรื่องสั้นซอมบี้เอาเอาซอมบี้เอออุ้ยเสียงดังไปว่ะ เสียงดังไปนะครับผม มันดังเพราะอะไรวะ เพราะอะไร เหตุใดมันต้องดังแล้วใครเข้ามาปลูกปลูกไอ้ pumpkin ตรงนี้วะเนี่ยไอ้บ้าไอ้ไม่ใช่ดิเมลอน ใครเข้ามาปลูกไอ้เมลอนไม่ตรงนี้วะเนี่ยผีไม่ได้เรื่องนะครับผมตามพื้นนี่ก็จะมีรอยกระสุนปืนนะครับเดี๋ยวมาไฟกัน เดี๋ยวจะ fight กับไอ้สองคนมันคุยกันในแชทนี้เนี่ย บ่นกันไปบ่นกันมาเหมือนหมากัดกันเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันจะเกิดขึ้นแล้วก็บื้อไล่กันไปมาปาดหน้าซ้ายขวามองเขม็นกันตะโกนด่าบุปการีสุดท้ายลงนรกอเวจีอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้าลำบากปนตึงต้องมาดึงพวกมึงออกจากซากรถสุดตลดเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไร แล้วตูมมาแล้วอะไรวะเนี่ยนะครับผมก็สำหรับคนที่สงสัยว่ามันคือเพลงอะไรก็สงสัยกันต่อไปนะครับ มันคือเพลงที่จังไรมากครับผมนะครับเด็กสิบแปดบวกเนี่ยเอ้ยต้องสิบแปดบวกเท่านั้นนะผมถึงผมเนี่ยจะอายุไม่ถึงสิบแปดบวกก็จะฟังนะ นะครับแล้วไม่ต้องมาถามว่าผมอายุเท่าไหร่ครับผมผมอายุเท่าคุณแหละนะครับ ผมอายุเท่าคุณแหละนะครับ โอ้โหบ้าเอ้ยนะครับผม โอเคผมนั่นก็คือดวงตะวันครับก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะไปเก็บของและโดนยิงจนตัวเป็นรูเฮ้ยเท่เท่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่มุมนี้ใช้ได้เลยครับผมมีซอมบี้ด้วยฮะเดี๋ยวเราปรับภาพก่อนโอเคครับผมปรับภาพอย่างนี้น่าจะสวยขึ้นนะฮะแต่ซอมบี้มาทำไมฮะเดี๋ยวโอ้ตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ อุ้ยมีไฟเลเดอร์โฮลด้วยล่ะผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนะครับ ไม่น่าติดนะโอเค จะไปปามันบ่อยเลยฮะ <coughs> ยิงหัวมีคนเข้ามาว่าเอาเลยครับมีผู้เล่นเข้ามาใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับผม ระหว่างนี้นี่ตรูจะไม่เดินตรูจะไม่เจอกล่องแล้วนะฮะก็ เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยเจอแล้วครับผมข้างหน้าเลยครับผมนี่เห็นแล้วเห็นแสงไฟนี่ระยิบระยับเลยนะครับผมเดี๋ยวว่าเอาขอกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะครับซึ่งโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารเรานี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมมี med kit ด้วยอ๋อยังมีเซี่ยงไฮ้อยู่ครับผมเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ประเทศจีนนะไอ้บ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์บอกเลย เซี่ยงไฮ้นี่ประเทศจีนปะวะเดี๋ยวนะหากูแป๊บนึงหา Google นะครับผมไปถามพี่กูได้ครับผมพี่ Google เนี่ยถามได้นะฮะ ข้างหน้านี่มันคืออะไรคือ safe เหรอนั่นไง safe ชัดๆนะครับผมโอเคเอ้ย safe หรือ spawn ต้องดูให้ดีฮะ ผมเดาว่าต้องไป spawn แน่นอนครับโอ้โหแม่ง spawn ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มใหม่ก็ได้นะครับ random ต่อ ถึงตรงไหนแล้วฮะเนี่ยเป็นป้อมอีกแล้ว เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ drop และหายต่อหน้าต่อตาเลยละ ฉุนหน้าแล้วช่วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งค้างเลยพวก อย่าเพิ่งค้างเลยพวกโถ่เอ้ยนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินตรงไปด้านหน้าแล้วกันนะครับแล้วมันติดอะไรจังวะ หุ้ยวิ่งมาครับผมวิ่งมา วิ่งไปเรื่อยๆมาเลียงเลียงเอาหัวผาดเตียงเอาขาผาดบ่าฮิฮิ พอ โอ้เพลงแต่ละเพลงที่ผมร้องนี่ก็จังไรแดกจริงๆเลยนะครับผม อันนั้นมันทำอะไรของไม่ตกอ่ะ เพราะว่ามันล็อกว่าชาวาชา มีเพลงไอ้ปืนใครวะตึม ตึมตึมโอ้โหซอมบี้เยอะเกินปืนอะไรครับ เอฟ เอ็น Famas reload ได้ด้วย damage เท่าไหร่วะ ไม่โดนไม่รู้ damage เท่าไหร่ไม่รู้โอ้ยยิงหัวยิงหัวยิงหัว damage คูณสองครับผม อ๋อมันก็ damage คูณสองเหมือนกันนี่หว่านะครับ ปุงปุงเข้าหัวไปเลยนะครับผมโอเคฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอพลั่ว พลั่วเนี่ยพลั่วเป็นเหมือนการตีครับผมเพราะว่าดังพลั่วเอาไป <laughs> ผมนี่เล่นมุกบ้าเลยวันนี้เอ้ยมีปืนใครอีกวะมีฟาร์มาสอีกแล้วนะครับ เอ้ยซึ่งมันเป็นปืนใครวะผมสงสัยมากเลยเนี่ย ช่างมันเถอะครับผมช่างมันเถอะครับนะฮะโอเคครับผมกินในนี้ต่อฮะ เดี๋ยวหนทางเราอีกอย่างยาวเอ้ยหนทางเราอีกเนี่ยยังยาวไกลนะครับเดี๋ยวต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ โอเคฮะสำหรับคนที่เข้ามาดูผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดสมัครเราข้อมูลไปด้วยครับเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผมเจอปืนตามทางไปเรื่อยๆเลยวะเนี่ย โอ้เก็บวะเก็บวะอุ้ยเจอเจอป้อมเจอป้อม เอ็ม สิบหก สีครับผม damage เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมใส่ไว้ก่อนฮะ ยิงหัวนี่คือ damage มันจะคูณสองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ลูกซองเนี่ยยิงหัวซอมบี้ดูลูกซองลูกซองอยู่ไหนวะอยู่นี่ดิ ปุ้ง ปุ้งปุ้งเอ้ยยิงหัวทีเดียวก็ตายนะครับเนี่ย ปุ้งตาย headshot บูมไม่โดนไอ้บ้าปุ้ง headshot ดิ headshot headshot โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะเดินอ่าเลี้ยวขวาไปนะครับเพราะว่าเราเห็นในป้อมปราการนั้นนะฮะ ไป let's go guy เอาติดอะไรวะ เราจะลองยิงระยะทางไกลดูครับ ปงมง โดนแต่ไม่ตายวะ อ่าทีนี้ตายแล้วครับผมเจอตรงนี้ตรงนี้ โดนด้วยโดนแต่ไม่ตายครับผม เฮ้ยนึกว่าผีวิ่งโอ้โหโอ้โหคานเลยล่ะคานเข้ามาเลยเลยฮะ โอ้โหซอมบี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมโอ้โหซอมบี้เด็กนี่โหผมโคตรเกลียดบอกเลยนะครับผมโอเคครับมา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 ปิดประตูปิดประตูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูโอ้ยรอดรอดเดี๋ยวหรือเปล่าวะทางตัน ทุบได้ไหม ทุบได้ไหม ไม่ได้นะ เอาเลยครับผมเตรียมตัวตั้งรับเลยฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมปืนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราจะได้ไฟกับมันได้นะครับ อาหารอันนี้วันนี้ ฟาร์มาสไปนี่ regeneration มานี่ เรียบร้อยเลยครับ เอาทำไมไม่ได้วะ ผมยิงตัวเองไม่ได้เหรอ reload กระสุนไม่ได้ด้วยครับเพราะว่ากระสุนเราหมดแล้วนะฮะ มา เปิดเลยมามามา โดนปะวะโดนปะวะโดนไม่โดนไม่รู้อะ โดนปะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจโอ้โห กระสุนหมดเลยครับวิ่งออกเลยวิ่งออกเลยทีนี้โอ้โหเหนื่อยใจจริงนะครับโอ โอเคโอเคไปหาปืนต่อดีกว่าครับไปเดินไปเลยโอเคผมตอนนี้เนี่ยผมมาถึงเอ่อเป็นเหมือนแบบว่า ซุ้มบ้านพักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเป็นว่าตีไอ้นี่ก่อนแล้วกันมองหน้ามองหน้าเหมือน father อยู่เหรอ โอเคไปกล่อง ไม่มีอะไร drop อีกแล้วเหรอ why why oh my goodness โอเคครับผม แฮมเบอร์เกอร์มาเดี๋ยวเราเล่นตอนนี้จบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอ่า พี วี พี กันแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมพอมีเงินอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อปืนเพื่อ พี วี พี กันนะครับผมจริงๆเราจะใช้ปืนพวกนี้ก็ได้นะมองหน้าทำไมฮะฮะ เดี๋ยวๆขึ้นมาด้านบนกันครับขึ้นมาขึ้นมา let's go man let's go guy yeah เจอแล้วซาแนกนี่ เดี๋ยวไม่ซื้อเลยกระสุนปงกระสุนปืนโอเคผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับ spawn ก่อนฮะ การหาของก็ประมาณนี้ผมก็ถามว่าหายากไหมก็ พอสมควรนะนะครับผมพอสมควรนะฮะ reload ให้เรียบร้อยครับผมนะครับสำหรับพวกปืนนี้นะฮะ reload ให้เรียบร้อยครับ PVP มาได้ ท้าเลยนี่ PVP มาได้มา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 พร้อมเสมอนะฮะ bandage เอา bandage ไปก่อนครับ antibiotic เลยฮะ นี่มาพร้อมพร้อมพร้อม เอ็ม อาร์ อี มาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ไอ้ไอ้น้ำเต้าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นน้ำผึ้งล่ะเฮ้ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย เราไป PVP Arena เลยครับมา PVP มาเฮ้ยหรือเจที่แปดมาที่ PVP Arena มาเลยมาเลยไม่เคยจะกลัวนะครับผมมาเรามาลองดูกันดีกว่าว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าชื่อใครเนี่ยจะขึ้นตรงนี้ผมว่ามาที่อ่าลาน PVP มาแล้วครับค่าไปก็เปล่าประโยชน์อะไรวางให้เลยวะ ใครกล้าก็มา let's go บุกบุกบุกบวกนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอคนมาแล้วกันนะครับไอ้มาแล้วเว้ยมีคนมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเลยฮะตอนนี้ผมต้องมองอย่างดีเลยฮะ ซึ่งเราไม่มี night vision ไง ที่ไหนเหงาแล้วบอกมาอ่า PVP อ่านะครับมาบอกไปแล้วเรียบร้อยครับผม ซึ่งเราต้องมองหาคนกันครับแม่งเข้ามาแล้วครับมันมีเหยื่อมาแล้วฮะ วิดีโอปรับสว่างสุดแล้วนะ มาไฟกันเลยมา ซึ่งผมบอกกันเลยฮะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ของที่แอดมินให้มาหรืออะไรสัก อุ้ยใครตีใครตีเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมโดนเลยวะ เฮ้ยผมโดนเลยวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 พึ่งดิ ผมเป็นไรวะเนี่ยโอ้ my goodness เอาละวิ่งขึ้นมาครับผมอุ้ยตกน้ำเลยแม่งตกคนดีเนี่ยผมเป็นคนดีผมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่เหลือครับ อยู่ไหนวะ หาก่อน มาเลยแมนส์ มาเลยแมนส์เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้านนี้ที่เราเจอตรงนั้นดีกว่าครับ โนวาโนวาไหนวะ มาเลย อยู่ไหนทำไมมันฆ่ากันได้วะทำไมผมหามันไม่เจอวะ หรือว่ามันมี night vision หรืออะไรหรือตาใบอะไรยังไงผมซึ่งในนี้แม่งอันตรายมากๆครับผมเพราะว่าแม่งมืดนะครับมืดแล้วมีซอมบี้ด้วยครับเมื่อกี้รู้สึกว่าโดนซอมบี้ตบไปทีหนึ่งครับรู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องเลยนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเหรอเอาใช่ปะเอาใช่ปะฮะเอาเหรอเอาเอาเหรอเอาเหรอ เอาเอาใช่ไหมเอาไอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใช่ไหมเอาเลยครับ มันไม่ตายวะ ไอซอมบี้บ้า เจอแล้ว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  เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ เอาไงเอาไงล่ะฮะเอาไงเลยครับเอาไงเลยฮะเอาไงเลยครับเอาไงครับ เอาไงครับ หลบได้ฮะเราเราโอ้ยซอมบี้ซอมบี้แม่งเยอะจัดเลยไอซอมบี้เลวโอ้โหแม่งไอซอมบี้ชั่วไอชาติชั่วนะครับโอเคผมเราซื้อปืนดีกว่าฮะเดี๋ยวซื้อปืนทางไหนวะ ขอหาที่ซื้อปืนหน่อย เหงาอยู่อ่าเป็นไงหายเหงาป้าหายเหงาป้าเจ็ด เถื่อนเลยผมก็สำหรับคนที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ผมแล้วก็เติมเงินเนี่ยฝากกระทืบไอ้นี่ <laughs> ไอโนวาดากอนไนท์อ่ะเจอได้เจอได้อ่าท้าเลยผมท้าเลยท้าเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะลุยต่อนี่เราหาที่ซื้อปืนก่อนนะครับซื้อทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ซื้อปืนซื้อปืนเดี๋ยวเดี๋ยว มา พี วี พี No Drop ครับผม ถ่ายรูปแม่งเลยฮะ เดี๋ยวเราขอหาที่ซื้อปืนกันครับซื้อทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นี่แม่งเฮ้ย เฮ้ยอ๋อรู้แล้ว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  อืมทางนี้ปะวะเอ้ยทางนี้ทางนี้ดิใช่ไหม ร้านค้าของเติมครับผมน่าจะตรงนี้เนาะ ใช่ไหมอ๋อตรงนี้ครับจริงด้วยฮะเอาแล้วซื้อปืนซื้อมาเลยครับอ่าซื้อเลยดีครับ เอส วี เอ ดีไหมครับหรืออะไรดี นี่ด้วยกันครับ STANAG ครับผมแล้วก็อย่าทีมกับมัน แล้วก็กระสุนปืน STANAG ครับ STANAG มามามาซื้อมา เรียบร้อยครับได้ยังวะ no drop ก็มารีเทที่แปดกากโอเคจ้าพี่คนเก่ง จ้าพ่อคนเก่ง เอาละ <laughs> ไม่ผมซื้อไม่ได้วะ ซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหค้างอยู่ผมเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ครับ โอเคครับผมเราไป no drop ดีกว่าฮะไป no drop กันนะครับ โอ้โหเบื่อไก่ด้วยมีคนเบื่อไก่ด้วยโอ้โหยิงมันโชว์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 ตัวปลอมโอเคโอเค ตัวปลอมก็ตัวปลอม เดี๋ยวอย่าอย่าให้เจอนะเดี๋ยวยิงแม่งเลย โอ้โหมันหนีไปแล้วฮะ อ่า พี พี เป้านี่ท้าเลยท้าเลย พี พี เป้าเป้าเป้าไอ้น้อง เดี๋ยวเราลองไป no drop ดีกว่ามา no drop no drop อ่า no drop ทางไหนวะ no drop มา no drop มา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  no drop มามาครับผมเฮ้ยแบบนี้ยังเล็กอยู่นะใช้ได้ใช้ได้มา no drop มาแต่ละท้ายดีด้วย ไอ เอ็ม ซี ไอ เอ็ม ซี ทอมเนี่ยนะครับมาเลยไม่เคยจะกลัวนะครับไอ้ไม่มีอาหารกินว่ะไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้เอาอาหารมาแล้วก็ไม่มีด้วยนะครับมีแต่เนื้อซอมบี้ เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเหยียบโชว์เลย โชว์พลังอานุภาพครับ ตายตายตาย headshot ปุ่ม headshot เดี๋ยวยิง headshot ไปเลยนะครับเฮ้ย ยิงครับยิงมันครับยิงมันครับหลบหลบหลบนี่ฮะ เฮ้ย ตาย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 อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันมีเสียงอะไรด้วยวะเนี่ย เสียงอะไรก็ไม่รู้แล้วผมถ้าเกิดเสียงปืนดังไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่ะผมนี่ยอมเลยครับ ห้าห้าห้าบวกครับอยู่ที่แปดครับ โอ้โหเอาพิมพ์ไม่ได้เหรอพิมพ์ไม่ได้แล้วอะไรวะ ทำไมผม ดูดักขนาดนี้ไปไปก็ตายอยู่ดีเอามา มาใหม่มาใหม่อะมาใหม่มาใหม่โอ้ยพิมพ์ได้เลยนี่หว่า มาใหม่มาใหม่มาเลยมาเลยมาเลยบางกอก จะบอกให้ ไม่ชอบคนใช้พรีเมียม ให้สองเลยผมแมวบุ๊บเรามันหอนนะ <coughs> ให้สองครับให้สองนะฮะ <coughs> ให้สองครับผมนะครับให้สองฮะ ยิงมาครับยิงเรายิงรอมาเลยฮะ ไม่โดนมันนี่หว่า อยู่ไหนจ้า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  อุ้ยโอ้โห ตกกระจุย โอ้โหยิงไม่ตายโอ้ my goodness เฮ้ยเจอของฟรีของฟรี yeah let's go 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 เดี๋ยว go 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 เดี๋ยวเราเอาของใน Ender Chest ที่เรามีก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง เฮ้ยมีแค่นี้ก็เอาเอาเว้ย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  <coughs> แบบของไม่ตกมาเลย let's go man เรียบร้อยครับผมเอาละ มาเลยมา มาเซ่นะจริงก็มาเซ่ เอากระซานเซโม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลกอย่าเพิ่งตายนะลูกพ่อ ยิงไม่ออกด้วย ยิงไม่ออกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแอบอยู่นี่ก่อนครับแอบอยู่นี่ก่อนฮะ <coughs> ยิงยิงออกดิเฮ้ยยิงให้ออกดิไอปีเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แหลกชาติ โอ้ยไม่ได้เรื่อง ใช้ไม่ได้เลยนะครับผมไปต่อดีกว่ามัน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  มันมันจัดมันจัดมาลุยเลยฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กระตุกเลยไปเช็คอิน อะไรวะอ๋อมีให้เช็คอินด้วยเหรอ คุณอยู่ในเซิร์ฟเช็คอินเฉยๆดีกว่าไม่มีอะไรโถหรือว่าแจกแจกของฟรีอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อกันเลย ไหนวะ ไม่รู้วิ่งมานี่ก่อนฮะ ซื้อแม่งกระตุกอยู่บางช่วงบางตอนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอ้ยอย่าเพิ่งกระตุกสิจ้า เฮ้ยโดนมาเนี่ย ยิงมันโอ้โหไม่มียาไม่มียาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มียาเดี๋ยวนะ ต้องโดนหลอยหลังหรือเปล่าวะ มอเดอร์ หรือว่ามันตายวายตายแล้ว <laughs> ขำเลยฮะผมขำเลยนะครับผมสุดยอดเดี๋ยวเราฆ่าตัวตายก่อนนะ ไม่ไปละ <laughs> ปีเตอร์โดนโดน <laughs> โอเคแล้วกดชิปด่าคนดีกว่า อยากมาก็มาได้นะครับผมเพราะว่า อ่อมผมไม่มียาหรืออะไรเลยไม่มาก็ดี <laughs> จะได้ไม่ต้องสู้ไอ้บ้าเอ้ยตายอย่างเดียวเลยครับ มาโอเคผมก็สลับเซิร์ฟเวอร์อ่า โอเคผมก็สลับเซิร์ฟเวอร์อ่า MasterZ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีโจโจครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปไฟกับมันต่อ